นี่นะคะ ได้เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เอ่อ เคสข้างล่างเป็น iPhone นะคะ iPhone Apple สีแดง อักษรสีน้ำเงิน จากทีมงานก็ได้ติดตั้งไฟ แอล อี ดี รอบตู้เรียบร้อยแล้ว ทั้งด้านข้าง ด้านบน ปิดหมด แล้วก็มีความสว่างไฟส่องพื้นด้วย ซึ่งถ้ามองจากไกลๆก็จะมีความลักษณะเด่นมากค่ะ Dimension นะคะ ความยาวของตู้ สอง เมตร สูงทั้งหมดเมตรสิบห้าค่ะ ความกว้างของตู้คือ หกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever